สวัสดีค่ะทุกคน bgn How to Play วันนี้แชมพูจะมาสอนเล่นเกมที่มีชื่อว่า Dracula vs Van Helsing ค่ะ หรือชื่อภาษาไทยก็คือ เจ้าแห่งแวมไพร์ปะทะนักล่าปีศาจค่ะ
บอร์ดเกมที่ทั้งสนุก ตื่นเต้น และแฝงกลยุทธ์แบบสุดล้ำจากค่ายเวลดีไซน์เกม
เกมนี้ค่ะเป็นเกมสำหรับเล่น 2 คนค่ะ เหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ 10 ปีขึ้นไป แล้วก็ใช้เวลาไม่นานประมาณ 30 นาทีค่ะ ในเกมนี้ค่ะเราจะรับบทเป็น Dracula แล้วก็ Van Helsing ค่ะ ที่จะมาสู้กันเพื่อเป้าหมายบางอย่างส่วนตัวของตัวเองค่ะ เป้าหมายในเกมนี้ค่ะจะแบ่งเป็นเป้าหมายของ Dracula แล้วก็ของ Van Helsing ค่ะ เริ่มจากของ Van Helsing Van Helsing เนี่ยเขาเป็นนักล่าแวมไพร์ใช่ไหมคะ เป้าหมายของเขาก็เลยจะเป็นการฆ่าแวมไพร์ให้ได้ค่ะ โดยแวมไพร์เนี่ยจะมีเลือดทั้งหมด 12 หน่วยค่ะ ถ้าจัดการได้ก็ถือว่าชนะไปเลยค่ะ เป้าหมายของ Dracula เนี่ยก็คือทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้าน 1 หมู่บ้านค่ะ กลายเป็นแวมไพร์ทั้งหมดค่ะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีแบ่งเขตหมู่บ้านกัน มันจะมีหมู่บ้านทั้งหมด 5 หมู่บ้าน ถ้าสมมติเอาชนะได้ใน 1 หมู่บ้านเนี้ยก็จะถือว่าชนะไปค่ะ หรือถ้าสมมติว่าจบเกมแล้วยังไม่สามารถเปลี่ยนทุกคนเป็นแวมไพร์ได้ แต่ว่ายังรอดชีวิตอยู่ ก็ถือว่า Dracula ชนะเหมือนกันค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการ set up กันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการ set up ง่ายมากๆเลยค่ะ เริ่มมาให้วางบอร์ดไว้ตรงกลางค่ะ แบบนี้ แล้วก็ทำการวางชาวบ้านค่ะไว้ในแต่ละหมู่บ้าน ชาวบ้านเนี่ยก็จะให้วางด้านที่เป็นชาวบ้านปกตินะคะ วางไว้จะมีเขตแดนหมู่บ้านกั้นอยู่แบบนี้ค่ะ วางไว้หมู่บ้านละ 4 คนเสร็จแล้วก็โทเค็นเรือตัวนี้ค่ะ ให้วางไว้ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นโทเค็นสำหรับนับรอบค่ะ เราจะเล่นกันทั้งหมด 5 รอบ ข้างๆกันค่ะ ก็จะมีเป็นกระดานระดับสีค่ะ กระดานระดับสีเนี่ยให้เราทำการสุ่มโทเค็นสีต่างๆ มาเรียงไว้แบบนี้ค่ะเท่านี้ก็จะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับผู้เล่นแต่ละคนค่ะ คนที่เล่นเป็น Dracula ก็จะได้รับเลือดไปทั้งหมด 12 หน่วยค่ะ แล้วก็แจกการ์ดให้ผู้เล่นคนละ 5 ใบค่ะ โดยพอได้มาแล้วไม่ต้องทำการสลับการ์ดนะคะ ให้วางเรียงกันไปอย่างนั้นเลย เพราะว่ามีผลต่อเกมค่ะ แบบนี้ อันนี้ก็จะวางเรียง 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ ไม่ต้องเรียงเลขนะคะ ไม่ต้องเรียง ไม่ต้องสลับอะไรเลย ก็เวลาเล่นเนี่ยก็ให้เริ่มจาก Dracula เป็นคนเล่นก่อนเสมอค่ะ ก็จะถือว่าเป็นการ set up เริ่มต้นเรียบร้อยแล้วค่ะในเกมนี้ค่ะเราจะเล่นกันทั้งหมด 5 รอบค่ะโดยจะทำการจั่ว1ใบแล้วก็ทิ้ง 1 ใบเพื่อที่จะใช้ความสามารถใบที่ทิ้งไปค่ะ โดยวิธีการก็คือเราสามารถจั่วค่ะจั่วแบบนี้เลย แล้วก็เลือกว่าเราจะทิ้งใบนี้เพื่อใช้ความสามารถใบนี้เลยไหมหรือว่าเราต้องการที่จะสลับกับใบอื่นที่เรามีก็ได้ค่ะ อย่างสมมติว่าจะสลับแบบนี้แล้วก็เลือกทิ้งใบนี้แทนก็ได้ เพื่อใช้ความสามารถใบนี้ การ์ดที่ทิ้งไปก็ให้วางไว้ข้างๆกันแบบนี้ค่ะต่อมาค่ะพอเข้า turn ของอีกคนนึงเขาก็จะทำการจั่ว1ใบ แล้วก็เลือกว่าจะทิ้งใบนี้ หรือว่าจะสลับแล้วก็ทิ้งใบอื่นแทนค่ะ ต่อมาพอถึง turn เราเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จั่ว1แล้วก็เลือกทิ้ง1ค่ะอย่างอันนี้เราก็จะเลือกทิ้งเป็นใบนี้แทน เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ การประกาศจบรอบเนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อมีการ์ดที่อยู่ในกองทิ้งอย่างน้อย6ใบขึ้นไปนะคะ วิธีการวัดผลของเกมนี้ค่ะง่ายมากๆเลยก็คือเราจะทำการสู้กันค่ะโดยวัดแต่ละหมู่บ้านไปทีละหมู่บ้านค่ะโดย2คนนี้ค่ะจะสู้กันวิธีการดูว่าใครจะชนะค่ะก็คือเกมนี้ค่ะมันจะมีกระดานตรงนี้ค่ะเป็นกระดานระดับสีมันจะบอกว่าสีไหนเนี่ยใหญ่กว่ากันค่ะสีเหลืองตอนนี้ค่ะเป็นสีที่ใหญ่ที่สุดดังนั้นการ์ดไหนก็ตามที่เป็นสีเหลืองสู้กับสีอื่นสีเหลืองจะชนะเสมอค่ะอย่างกรณีนี้ก็แปลว่าแวนเฮลซิงเนี่ยเขาจะชนะไปค่ะตัวแดคูล่าเนี่ยก็จะเสียเลือดให้กับแวนเฮลซิง1อันค่ะ ต่อมาหมู่บ้านนี้ค่ะเป็นสีเดียวกันแล้วแต่ว่าการ์ด7เลขสูงกว่าการ์ด4ค่ะ7สูงกว่า4หมายความว่าฝั่งนู้นก็จะชนะเหมือนเดิมเลยค่ะแดคูล่าเสียเลือดไปให้แวนเฮลซิงค่ะมาดูหมู่บ้านนี้กันบ้างค่ะอันนี้เขาจะไม่ใช่สีหลักแล้วแต่ว่าจะเป็นสีตรงนี้ค่ะเป็นสีธรรมดาทั่วไปเราก็จะวัดกันโดยดูตัวเลขเหมือนกันเลยค่ะอย่างอันนี้แดร็กคูล่าชนะค่ะหมายความว่าในหมู่บ้านตรงนี้ค่ะที่ตรงกันกับตรงที่เราสู้กันอยู่เนี่ย เขาจะเปลี่ยนตัวชาวบ้านธรรมดาให้กลายเป็นแวมไพร์1ตัวค่ะต่อมาค่ะดูตรงนี้บ้างอันนี้เลขเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าสีไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่มีสีหลักด้วย แต่ว่าตรงนี้ค่ะเราสามารถมาดูตรงนี้ได้ว่าตอนนี้ค่ะสีแดงมีค่ามากกว่าสีฟ้าดังนั้นค่ะสีแดงเลยจะเป็นคนชนะไปค่ะอันนี้เราก็เสียเลือดไปให้แวนเฮลซิงอีกทีหนึ่งอันนี้ค่ะสีไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่ใช่สีหลักด้วยเราก็จะมาดูกันที่ตัวเลขค่ะว่าถ้าเลขใครมากกว่าเนี่ยคนนั้นก็ชนะไปค่ะ อย่างกรณีนี้แดคูล่าก็จะเสียให้แวนเฮลซิงอีกหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นสีหลักจะชนะเสมอค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเลขธรรมดาที่ไม่ใช่สีหลักเนี่ยเราก็จะมาดูกันค่ะว่าเลขใครมากกว่าค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเลขมันชนกันเราค่อยมาดูสีอีกทีนึงค่ะพอจบรอบแล้วเราก็ให้ขยับเรือน1อันค่ะเล่นอย่างนี้ไปทั้งหมด5รอบค่ะแล้วก็ดูว่าแดร็กคูล่าสามารถทำให้หมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งกลายเป็นแวมไพร์ครบ4ก่อนจะจบเกมหรือเปล่าหรือว่าสามารถรอดชีวิตไปได้หรือเปล่าค่ะถ้าสมมติว่ามีเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งที่ตรงตามเป้าหมายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะถือเป็นอันจบเกมค่ะแล้วก็ได้ผู้ชนะไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของการ์ดแต่ละใบกันเลยดีกว่าค่ะการ์ดหมายเลข1ค่ะความสามารถของการ์ดนี้ก็คือการหงายการ์ด1ใบนั่นเองค่ะถ้าเราทิ้งการ์ดใบนี้ค่ะเราจะต้องหงายการ์ด1ใบหน้าตัวเองออกมาค่ะให้ทุกคนเห็นแบบนี้ค่ะต่อมาค่ะสมมตินะคะว่าเราทำการจั่วขึ้นมา1ใบแล้วก็เราจะต้องเลือกทิ้ง1ใบแต่ว่าเมื่อกี้ค่ะเราโดนเอฟเฟกต์การ์ดใบที่1เนี่ยทำให้ตัวนี้ต้องเปิดเผยออกมาแล้วคู่ต่อสู้ก็เห็นการ์ดของเราเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่อยากเปิดเผยแบบนี้เราก็สามารถที่จะสลับกับการ์ดใบนี้ค่ะเพื่อที่จะไม่ต้องเปิดเผยให้คู่ต่อสู้เห็นค่ะแบบนี้มันจะกลายเป็นปิดข้อมูลของเราไว้เราก็เลือกทิ้งอันนี้แทนค่ะซึ่งเราเลือกทิ้งการ์ดเบอร์2ความสามารถของเบอร์2ก็คือเราสามารถดูการ์ดใบบนสุดของกองจั่วได้ค่ะเราก็จะเห็นว่าต่อไปเนี่ยคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยจะจั่วการ์ดอะไรนั่นเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาความสามารถของการ์ดเบอร์ 3 นี่พอดีเลยขึ้นมาเป็นเบอร์ 3 พอดีเลยค่ะ ความสามารถของการ์ดเบอร์ 3 เนี่ยเราสามารถที่จะดูการ์ดของฝั่งตรงข้ามได้ค่ะ โดยเราเลือกหยิบเปิดได้เลยว่าเราอยากจะดูใบไหนเอาเป็นใบนี้ละกัน เปิดมาแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าฝั่งนี้ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นอะไรแล้วเราชนะหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ทิ้งใบนี้เพราะเราใช้ความสามารถมันไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะคือการ์ดเบอร์ 4 ความสามารถของการ์ดเบอร์ 4 เนี่ยคือเราสามารถสลับตำแหน่งของการ์ดบนมือเราได้ค่ะ เราค่ะจะต้องทิ้งการ์ดเบอร์ 4 ก่อนเพื่อที่จะใช้ความสามารถไปค่ะ กรณีนี้สามารถสลับแบบนี้ได้เลย หรือว่าถ้าสมมุติว่าอย่างคนนี้ค่ะ เขาจะการใช้เบอร์ 4 ใช่ไหมคะ ถ้าเขาใช้การ์ดเบอร์ 4 เนี่ยตำแหน่งที่สลับค่ะ จะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าการ์ดที่หงายอยู่ก็ยังหงายอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนการ์ดที่ไม่ได้หงายเนี่ยเขาก็จะยังปิดอยู่แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะการ์ดเบอร์ 5 การ์ดเบอร์ 5 หมายความว่าเราจะสามารถทิ้งเพื่อเล่นได้อีก 1 รอบค่ะ สมมติรอบนี้เราเลือกที่จะทิ้งการ์ดเบอร์ 5 เราก็จะมีสิทธิ์เล่นอีกรอบต่อทันที ก็คือจั่วขึ้นมา 1 แล้วก็เลือกที่จะเล่นต่อได้เลยค่ะ ก็คือจะทิ้งปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ได้ หรือว่าจะทิ้งใบนี้เลยก็ได้ พอดีเลยใบนี้เป็นเบอร์ 6 ค่ะ เบอร์ 6 เนี่ยความสามารถของเบอร์ 6 ก็คือการสลับการ์ดระหว่างเรากับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามค่ะ สมมุติว่าฝั่งเนี้ยของเราอะแต้มมันน้อยมากๆ เราคิดว่าเราลองแลกดูละกันเผื่อที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะมีการ์ดที่ดีกว่า แล้วก็ทิ้งการ์ดใบนี้ค่ะ เบอร์ 6 เพื่อที่จะสลับได้เลยชึบ แบบนี้ค่ะ หรือกรณีที่ถ้าสมมติเราเห็นว่าฝั่งเนี้ยของเขาเนี่ยมีเลขเยอะกว่าเรา เราก็สามารถสลับได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เล่นเหมือนเดิมเลยค่ะ จั่ว1แล้วก็เลือกทิ้ง 1 จะสลับก็ได้ค่ะ สลับทิ้งก็ได้ อย่างนี้เราต้องการจะทิ้งใบ 7 ค่ะ ใบ 7 เนี่ยบอกว่าเราสามารถสลับตำแหน่งระดับสีตรงนี้ได้ค่ะ เราสามารถสลับยังไงก็ได้เลย จะสลับสีหลักแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะสลับสีกันเองตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ สลับแบบนี้ก็ได้ สลับข้ามกันแบบนี้ คือสลับยังไงก็ได้เลยค่ะ เพื่อที่ว่าสมมุติว่าตอนนี้ในมือเราไม่มีสีหลักเลย แต่ว่าเรามีสีแดงเยอะเราก็เอาสีแดงเนี่ยมาเป็นสีหลักแทนก็ได้ค่ะ เบอร์ 7 ก็จะเป็นความสามารถแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วถ้าสมมติเราต้องการจบรอบค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยจั่ว1ค่ะ แล้วก็เลือกทิ้ง แต่ว่าต้องเป็นเลือกทิ้งหมายเลข 8 นะคะ หมายเลข 8 ความสามารถของเขาเนี่ยก็คือการจบรอบนั่นเองค่ะ จะมีสัญลักษณ์รูปเรืออยู่ หมายความว่าเราต้องการเลื่อนเรือเพื่อจบรอบนั่นเองค่ะอย่างอันนี้เราทิ้ง 8 ปุ๊บ รอบนั้นค่ะ จะให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้เล่นเป็นรอบสุดท้ายค่ะ แล้วค่อยเป็นการจบรอบมาวัดคะแนนกันค่ะ สมมุติว่าตอนนี้ฝ่ายโน้นเล่นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเปิดวัดผลคะแนนกันแบบที่เคยอธิบายไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ เราจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเรือจะไปถึงรอบที่ 5 ค่ะ หรือว่า มีคนทำตามเป้าหมายของตัวเองได้ก่อนนั่นเองค่ะ
ทำไมถึงต้องมีบอร์ดเกมนี้ติดไว้ที่บ้านสำหรับคู่รักหรือเพื่อนๆ คนไหนที่คิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันช่างสงบสุขเกินไป อยากจะหาเรื่องให้ทะเลาะกันนะคะ Dracula vs Van Helsing เกมที่ให้คุณเลือกได้ว่าจะเป็น Dracula จอมเจ้าเล่ห์หรือจะเป็นนักล่าปีศาจสายบวก งานนี้บอกได้เลยว่าไม่มีใครยอมใครแน่นอน ถึงเกมนี้จะเน้นบลัฟแต่ก็จะมีจังหวะให้พลิกเกมกันได้ เหมาะสำหรับสายขิงสายปั่นชอบแกล้งให้หัวร้อน บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งบอร์ดเกมที่ไม่ควรพลาด หากใครสนใจซื้อเกมนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Well Design Game ได้เลยค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของเกม Dracula vs Van Helsing ค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็สามารถเอาไปลองเล่นตามได้เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง bgn Squad ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ